สถานการณ์ของเสี่ยหมีที่ถูกรัฐบาลอังกฤษโจมตีและคว่ำบาตรอย่างต่อเนื่องโดยการยึดทรัพย์สินทั้งหมดในอังกฤษณตอนนี้มันส่งผลไปถึงเชลซีครับที่กำลังจะโดนคว่ำบาตรไปด้วย โดยมีผลกระทบดังนี้ครับห้ามซื้อขายตั๋วการแข่งขันยกเว้นตั๋วรายปีที่ขายไปแล้วห้ามจำหน่ายสินค้าและของที่ระลึกเกี่ยวกับสโมสร ห้ามซื้อขายนักเตะและห้ามต่อสัญญากับนักเตะที่หมดสัญญาสปอนเซอร์ก็ทยอยถอดถอนไปทีละเจ้า มรสุมมันพัดพามันหนักมากเพราะรายได้ที่เคยได้เนี่ยมันหายไปเยอะ คาดไม่ถึงเลยครับว่าการเมืองจะส่งผลกับกีฬาได้มากถึงขนาดนี้ รายได้หลักที่เคยได้นอกจากเสี่ยหมีก็มาจากการขายตั๋วขายสินค้าและสปอนเซอร์นั่นแหละ ท่ามกลางสถานการณ์ที่มืดมิด8ด้านแน่นอนครับมันส่งผลกระทบไปถึงแฟนบอลที่ยังเชียร์และยังสนับสนุนสโมสร หลังจากนี้จะเป็นยังไงจะออกหัวออกก้อยคาดเดาไม่ได้จริงๆต้องลุ้นกันแบบต่อเนื่องครับ สวิตช์ภาพไปที่นักเตะสตาฟโค้ชและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดพวกเขายังคงทำงานหนักเหมือนที่เคยผ่านมานักเตะลงแข่งแบบเต็มที่ผู้จัดการทีมก็ยังจดจ่อไปยังเกมการแข่งด้วยสมาธิที่แน่วแน่ แพทย์สนามยังคอยประจำการรวมไปถึงหน้าที่อื่นๆก็ยังทำงานแบบสุดความสามารถ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ ตั้งแต่เกมที่แข่งกับนอริชไทม์ไลน์นอกสนามแทบจะไม่ส่งผลกระทบเลยแม้แต่น้อยเชลซีเดินหน้าบุกถล่มคู่แข่งยับไป 1-3 จากการทำประตูของเทเวอร์ชาโลบา เมสันเมาส์และไคฮาเวต ต่อมาก็เป็นเกมล่าสุดที่เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยการไม่ยอมแพ้จริงๆนาที 89 ไคฮาเวตเกี่ยวบอลอย่างสวยยิงเข้าไม่เหลือทุกคนยังมีสมาธิแถมเล่นเต็มที่มากๆเลยครับ การฝ่ามรสุมไปพร้อมกับ3แต้มมันสาแก่ใจแฟนบอลเหลือเกินครับในเมื่อหลักมันดีก็ไม่จำเป็นต้องกลัวพายุ เกมต่อไปก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่สำคัญมากๆยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมเชลซีต้องบุกไปเยือนลิวด้วยงบเกมเยือนที่เหลือแค่ 20,000 ปอนด์แต่เพื่อที่จะเข้ารอบทูเคิลแกบอกแบบนี้ครับ เท่าที่ผมรู้มาตอนนี้คือเรามีเครื่องบินพาไปและเราจะกลับมาที่นี่พร้อมเครื่องบินแต่ถ้าเกิดไม่มีเครื่องบินเราจะไปกันด้วยรถไฟและถ้าเกิดไม่มีรถไฟเราจะไปกันด้วยรถบัสและถ้าเกิดว่ายังไม่มีรถบัสผมจะขับรถยนต์7ที่นั่งไปเอง นี่คือคำพูดที่โทมัสทูเคิลตอบนักข่าวครับ หลังจากนี้ก็ต้องดูกันยาวๆว่าทิศทางของสโมสรจะไปในทางไหนจะมีใครกอบกู้สโมสรเหมือนที่เสี่ยหมีเคยทำเมื่อปี 2003 หรือไม่ แต่ที่แน่ๆสถานการณ์ตอนนี้ขอฝ่ามรสุมไปพร้อมกับ3แต้มก็พอครับ ห้ามขายตั๋วการแข่งขันห้ามจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวกับสโมสรห้ามซื้อขายนักเตะและห้ามต่อสัญญากับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาสปอนเซอร์ก็ยกเลิกการสนับสนุนงบเกมเยือนก็เหลือแค่ 20,000 ปอนด์ มรสุมที่บอกมันทำให้แฟนบอลทั่วโลกเห็นครับว่าทีมเราแข็งแกร่งแค่ไหน